วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับการบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชน ในตัวชี้วัดสุดท้ายและ ตัวชี้วัดที่ 3 คือ วิเคราะห์ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากองค์กร การปกครองส่วนท้องถิ่น ส 2.2 ป 5/3 นั่นเอง นักเรียนก็จะได้ทราบว่า ส่วนองค์กรเหล่านี้การปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้ทำคุณประโยชน์หรือมีประโยชน์อะไรต่อพวกเราบ้างแก่ประชาชนในท้องถิ่นของพวกเรานั่นเอง อันดับแรกมาดูกันว่า อำนาจหน้าที่และความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีอำนาจหรือเขามีหน้าที่อะไรบ้างที่เขาต้องทำเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆในท้องถิ่นนี้ในเขตการปกครองของเขาเนาะอันดับแรกคืออำนาจหน้าที่ขององค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นก็คือข้อที่ 1บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ 2. จัดการศึกษาอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในท้องถิ่น 3. จัดการฝึกอาชีพให้แก่ประชาชนตามความเหมาะสมและตามความต้องการของท้องถิ่น 4. รักษาความสะอาดเรียบร้อยในท้องถิ่น 5. ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในท้องถิ่น 6. ป้องกันและระงับโรคติดต่อในท้องถิ่น ซึ่งก็นี้ข้อนี้ก็เข้ากับสถานการณ์นี้ที่เกี่ยวกับโรคไวรัสโควิด -19 เนาะ แล้วองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรในการป้องกันและระงับโรคติดต่อในท้องถิ่น ก็คือ องค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะรับนโยบายมาจากภาครัฐ ข้อเสนอต่างๆ วิธีการต่างๆ เพื่อมาลงสู่ภาคปฏิบัติ เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นของแต่ละเขตที่การปกครองของเขา ก็อย่างเช่นในเขตพื้นที่ศาลายาของเราก็ หน่วยงานองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะ มีการ จัดลงทะเบียนวัคซีน ต่อกับโรงพยาบาล ดูแลประชาชน เกี่ยวกับ การได้รับความสะดวกต่างๆในการรับวัคซีน แล้วก็ ดูแลป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับโรคติดต่อในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นของเราเนี่ยปลอดภัยจากโรคโควิดก็ยกตัวอย่างเช่นในรูปภาพในคาบแล้วครูมีให้เนาะก็คือ มีการไปแจกหน้ากากอนามัย มีการไปมอบเจลล้างมือ หรือกระทั่ง พื้นที่เชิงรุกก็มีการเข้าไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในบริเวณที่พื้นที่ต่างๆ อย่างเช่นโรงเรียนของเราก็มีเทศบาลหรือ อบต.ศาลายาเนี่ยได้นำเจ้าที่เนี่ยไปพ่น ยาฆ่าเชื้อต่างๆในโรงเรียนของเราเพื่อให้โรงเรียนเรามีความปลอดภัยเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งของการปกครองส่วนท้องถิ่น ในยุคเช่นเนี้ย
Okay.
แล้วข้อที่7ส่งเสริมและรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมก็คือความแวดล้อมทั่วไปทั้งทางบกและทางน้ำก็ในรูปภาพด้านขวามือนั่นเลยเนาะ ก็นี่อันเป็นสถานการณ์ที่มีเพลิงไหม้แน่นอนว่าองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องรีบนำ หรือติดต่อประสานกับ หน่วยดับเพลิงเนี่ยให้เขามาดับไฟให้โดยเร็วเนาะนี่ก็เป็นอำนาจหน้าที่หนึ่งขององค์กรส่วนท้องถิ่น มาดูความสำคัญของการมีอยู่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีกว่า การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นพื้นฐาน สำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เพราะว่าอะไรไหมทำไมเกี่ยวข้องกับระบอบประชาธิปไตยเพราะว่าการเข้ามาขององค์กรส่วนท้องถิ่นแต่ละ หน่วยเนี่ย มาจากพี่น้องประชาชนโดยการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าร่วม ไปในการบริหารจัดการของท้องถิ่นเช่นก็บางทีก็เกี่ยวกับการเลือกตั้งบางทีก็เกี่ยวเข้าไปโหวตมติต่างๆที่เกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีตัวแทนพี่น้องประชาชนในภาคส่วนของพวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนเราไปอีกทีเนาะ มาดูหน้าที่ของเขาดีกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยข้อ1เขาเนี่ยจะต้องแบ่งเบาภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาลเพราะครูเคยสอนไปแล้วใน EP ก่อนๆว่า องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันคือการกระจายอำนาจจากรัฐบาลมาสู่ท้องถิ่นให้ดูแลบริหารจัดการในพื้นที่ของแต่ละเขตการปกครองของ พวกเรา ซึ่งนำสู่ข้อ2องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะสามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นได้มากกว่ารัฐบาลเพราะเนื่องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะอยู่กับท้องถิ่นท้องที่แต่มีความใกล้ชิดความรู้จักพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้ดีกว่ารัฐบาล และสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นได้รวดเร็วกว่ารัฐบาลมากกว่ารัฐบาล เพราะ นี่แหละนั่นเป็นข้อดีของการกระจายอำนาจมาสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าเรามัวแต่รอหน่วยงานจากรัฐบาลเนี่ยบางที เราก็จะแก้ไขปัญหาไม่ทันเนาะ ข้อ3ประชาชนจะได้รับการบริการที่รวดเร็วขึ้นโดยไม่ต้องเดินทางไกลและเสียค่าใช้จ่ายมากเพราะองค์กรส่วนท้องถิ่นก็จะมีที่ตั้งเช่นเทศบาล มีองค์กร อะไรนะอบต.ตำบลศาลายาหรือ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้อที่ 4 เป็นแหล่งฝึกฝนการเรียนรู้ด้านประชาธิปไตยให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ข้อ 5 ประชาชนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งจะส่งผลให้ท้องถิ่นเจริญเติบโตและมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ข้อ 6 การบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเป็นไปอย่างถูกต้องสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ซึ่ง พื้นที่แต่ละท้องถิ่นก็จะมีเอกลักษณ์ ทั้งความเป็นจารีตประเพณีที่ดีงามของแต่ละ ส่วนท้องถิ่นอยู่นั้นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูแลคอยไปส่งเสริม จารีตศิลปะประเพณีนั้นให้คงอยู่ เนาะ ต่อไป องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นในเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยเขายังมีหน้าที่คือยังต้องจัดบริการสาธารณประโยชน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในชุมชนด้วยอาทิเช่นอันดับแรกบางที่มีนี้ด้วยคือ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพราะว่า ในท้องที่เนี่ยก็จะมีประชาชนอยู่มีเด็กเล็ก มากมายอยู่ในพื้นที่ความดูแลเพราะนั้น จึงต้อง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในแต่ละท้องถิ่น เพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการอบรมเลี้ยงดูและส่งเสริมพัฒนาการตลอดจนเรียนรู้อย่างเหมาะสม เพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตดังนั้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงมีหน้าที่ต้องดูแลและพัฒนาเด็กให้มีความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาเพราะฉะนั้นองค์กร การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแต่ละแห่งเนี่ยเขาจะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตนเองอยู่ โดยในแต่ละศูนย์เนี่ยจะมีกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาเด็กในหลายๆประการดังนี้ ในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ในแต่ละชุมชนก็ข้อ 1เขาเนี่ยจะ มีหน้าที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ จากการทำกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมศิลปะการวาดภาพ การประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ 2. ส่งเสริมค่านิยมที่ดีงามเช่นความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบการเคารพผู้อาวุโส ความกตัญญูกตเวที ความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อ 3 สืบสานวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทย เช่น การเล่นขี่ม้าก้านกล้วย การทำเครื่องจักสานเป็นต้น 4. ส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น ความมีระเบียบวินัย ความสามัคคี และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้อ 5 ส่งเสริมสุขภาพ เช่น กิจกรรมกายบริหาร กิจกรรมเข้าจังหวะ การเล่นตามอัธยาศัยในสนามเล่นก็ คือ ในแต่ละพื้นที่จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของชุมชนอยู่เขาจะมีการพัฒนาเด็กในเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ทั้งสติปัญญาแล้วก็อารมณ์ นอกนั้นในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็ยังมีศูนย์ฝึกอาชีพน้อย มันต้องเป็นเกี่ยวกับอาชีพเนาะ เพราะนั้นจะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพที่เป็นหน่วยงานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ การสร้างอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนและสร้างงานให้แก่ประชาชน การฝึกทักษะเกี่ยวกับอาชีพ เป้าหมายสำคัญของศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยคือ เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์มีอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม มีรายได้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว สามารถนำความรู้ต่างๆที่ได้จากศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยไปทำมา หากินหรือประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวตนเองในอนาคต เอง ซึ่งศูนย์ฝึกอาชีพแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะดูในบริบทความมี ทรัพยากรของแต่ละท้องถิ่นว่า ท้องถิ่นนี้น่าจะส่งเสริมเกี่ยวกับฝึกอาชีพด้านไหน ที่ไหนมีของดีด้านนี้เขาก็จะส่งเสริมเกี่ยวกับ ฝึกอาชีพด้านนี้เช่นบางที่สอนเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา บางศูนย์ฝึกสอนเกี่ยวกับ การเย็บปักถักร้อย บางศูนย์ ก็สอนเกี่ยวกับการจักสานเป็นต้น ก็จะแตกต่างกันไปแต่ละทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนาะของดีต่างๆของเขา สุดท้ายนักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ยังทำ ประโยชน์คือบริการสาธารณะต่างๆเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะมีบริการต่างๆที่ก่อให้เกิด ประโยชน์ แก่ท้องถิ่น เช่น การกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การสร้างห้องสมุดชุมชน เพื่อให้คนในท้องถิ่นเข้ามาใช้บริการ การสร้างสวนสาธารณะและสนามกีฬาในชุมชน อันนี้ก็เป็นรูปภาพเกี่ยวกับสนามบอลเนาะที่ว่าแต่ละพื้นที่ชุมชนเขาได้มีที่ให้ได้ออกกำลังกายของเขา ยกอย่างเช่นการสร้างสนามกีฬาเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายของคนในชุมชน เพราะฉะนั้น ถ้าใครในชุมชนบางชุมชนบางท้องที่บางท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีศูนย์กีฬาประจำท้องถิ่น ศูนย์กีฬาที่ออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งสวนสาธารณะประจำชุมชนหรือท้องถิ่นต่างๆเนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้จัดบริการต่างๆเพื่อพี่น้องประชาชนของเขาในท้องถิ่นนั้นๆนักเรียนก็จะเห็นได้ว่า องค์กรหรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีการจัดให้มีบริการสาธารณประโยชน์ในด้านต่างๆแก่ชุมชนเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน ในท้องถิ่นโดยมีการจัดตั้งศูนย์ต่างๆเพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในท้องถิ่นในด้านต่างๆก็ ข้อหนึ่งนักเรียนก็สามารถได้รู้เกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจหน้าที่ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้เนาะแล้วก็นักเรียนก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับ บทบาทหน้าที่และการเข้ามาดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆเขามาได้ไงใครเลือกเขาเข้ามาคือประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองแล้วก็อันนี้เราได้เรียนไปแล้วว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาได้ทำคุณประโยชน์อะไรแก่พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นของเราหรือท้องถิ่นนั้นๆบ้าง ก็จะเห็นได้ว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ไกลตัวเราเนาะเป็นเรื่องที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเราได้รับประโยชน์จากเขาเพราะเขาก็ต้องดูแลพวกเราในท้องถิ่นนั้นๆก็